สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ก็กลับมาจากหาดก็แวะตลาดแป๊บหนึ่งค่ะ แวะ แวะตลาดแวะทั้งโลตัสเนาะ นี่จ้ะอันนี้ก็คือผลไม้ที่ตลาดค่ะอันนี้เป็นส้มเอ่อไม่ใช่ส้มดิพูดผิดอีกแล้ว ชมพู่ค่ะชมพู่น้อย นี่ น่าจะปลูกเองค่ะ ชมพู่น้อย แล้วก็นี่ก็คือเอ่อมะม่วงมันค่ะ สามกิโลร้อย <laughs> เห็นมะม่วงวิ่งเข้าใส่ อันนี้ก็มะม่วง น้ำดอกไม้ค่ะ จำไม่ได้ค่ะก็ ไม่ต้องบอกราคาแล้วเนาะอืมช่วงนี้ก็ ส่วนมากก็รู้ว่าข้าวยากหมากแพงเนาะจ้ะ <laughs> แต่ก็ <laughs> เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวค่ะก็ซื้อหลายอย่างค่ะแต่วันนี้ก็จะเน้นโชว์ดอกเอ่อโชว์ผลไม้ค่ะส้มโอ Diese, ich weiß nicht, wie heißt das, das ist Frucht. Das ist ja Mango. Dieser Mango ist nicht so ganz reif. Man kann fein essen, nicht so reif. Ungefähr Mittelalter, Anfang Alter. Schmeckt wunderbar, nicht sauer. Diese ist reif, das ist eine andere Sorte. Das muss reif essen. So fein und so feiner Duft. Also dieser ist ja, das ist Mango. <laughs> Es ist schon fast fertig. Sind gleiche Sorte. นี่จะมะม่วงอ่ามะม่วงมัน กินเกือบหมดเลยทำคลิปทำไม่ทำคลิปมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะทุกคน เอ่อ Komm essen mit mir. <laughs> Das ist Mango. Mm. Sehr lecker. ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ผักปลาอะไรพวกนี้หาได้ง่ายอืม เห็ดเห็ด ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหาหรอกเนาะเพราะว่า ไม่อยากทิ้งให้สามีแกอยู่ คนเดียวนานๆจ้ะ ก็ไปแค่แป๊บๆหาก็แค่พอกิน อืม เพราะว่าส่วนมากก็ไปไม่ค่อยไม่ค่อยทันคนอื่นเขาหรอกเขาเขาหากันแตกซุ่มๆเต็มป่าเลยจ้ะอืมก็ หาพอกินก็พอเนาะ ถ้าเราหาเยอะเกินไปเดี๋ยวก็สูญพันธุ์ไม่มีกินอีก ค่ะนี่มาค่ะมาทานดอกอาผลไม้ด้วยกัน ส้มโอก็อร่อยค่ะส้มโอทองดี ฉ่ำ อืม เห็นแบบนี้แล้วอยากให้ลูกๆเลือกยากได้กินเนาะ คนไทยอยู่เมืองไทย มีเงินไม่อดหรอกแบบนี้เนาะหรือว่ามีสวนเองแต่ว่าคนที่อยู่ประเทศหนาวต่างประเทศนะ ค่อนข้างที่จะ หิวอาหารบ้านเรา เพราะว่าวิมลก็ประสบมากับตัวเองเนาะเรื่องแบบเนี้ยเป็นความรู้ ติดตัวมากับตัวเอง <laughs> รู้ว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยประเทศหนาวนะประเทศร้อนๆก็ยังพอปลูกกินได้แต่ประเทศหนาวๆเนี่ย หิวมากค่ะอาหารบ้านเราแม้แต่ปลากระถินเนี่ยโอ้โห เป็นเหมือนเงินทองคำเลยจ้ะ อืม วิมลจะเน้นชีวิตบ้านๆนะคะเพื่อนๆจะไม่ค่อยไปกินนะไปกินทุกวันค่ะข้างนอก ไม่ว่าจะหมูกระทะเอ่ยอะไรอะไรเงี้ยไปกินค่ะแต่ไม่ชอบลงคลิปสักเท่าไหร่ ชอบลงคลิปแบบบ้านๆอืม เป็นคนที่ชอบแบบนี้ค่ะ Weemon Bansuonก็ต้องขอโทษนะคะเพื่อนพี่ๆทุกคนที่ว่าชอบ ในทาง ไปทางช้อปปิ้งหรือว่าไปกินภัตตาคารร้านอาหารอย่างนั้น Weemon Bansuon ไม่ถนัดจริงๆค่ะ ก็เลยไม่ลงคลิป กินให้เพื่อนๆพี่ๆที่เขาถนัดทางนี้ดีกว่าเนาะ ก็เราก็ทำแตกต่างกันไป ถ้า <laughs> บ้านเราก็อาหารการกินแบบนี้เห็นก็ กดผ่านได้นะคะ <laughs> แต่อย่างอื่นอย่าผ่านนะ <laughs> ขอสักหน่อยค่ะขอเป็นค่าขนมให้หลาน มาค่ะ อืม เซฟาย วันนี้ก็จะ ลงคลิปสั้นๆแล้วจ้ะช่วงนี้คลัดสั้นบ้างยาวบ้างเนาะคลุกเคล้ากันไป ก็เวลาอยากกินเหมือนกันอ่ะอยู่ภูเก็ตเป็นสถานที่ว่าอุดมสมบูรณ์ติดทะเลเนาะจ้ะโชคดีว่าที่ตรงวิมลอยู่ก็ไม่ไกลทะเลเกินไป อยากกินหอยก็ไปหาหอยอยากกินปูก็ไปหาปูเนาะ โชคดีด้วยที่ที่รู้แหล่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นอ่า หอยปากเป็ดหรือบางคนเขาเรียกหอยรากถ้าอยากกินก็ไปหาอืม หอยแครงหอยแครงที่ชอบกินชอบกินมากแล้วก็ปู แต่ว่าแหล่งหอย หอยแมงภู่นี่ยังไม่เจอค่ะหอยแมงภู่กับหอย หอยนางรมก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็ต้องเจอจนได้แหละ <laughs> ช่วงนี้ แมลงเริ่มออกค่ะอยากกินแมลงเป็นคนชอบกินแมลงอืมแต่ก็ไม่ไม่ทุกแมลงแล้วเนาะบางบางบางแมลงอย่างเช่นว่าช่วงนี้เริ่มอ่าแมลงพลัดค่ะเริ่มแมลงพลัดออก อยากเก็บเอามา อ่าผัดกะทิเหมือนเหมือนเหมือนคนภูเก็ต สูตรสูตรดั้งเดิมเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็แอบแอบดูเพราะว่ามีโคมไฟบางครั้งก็เริ่มตกมาค่ะ แมลงเนาะแมลงแมลงพลัดนะคะเริ่มเริ่มตกเวลาเขาเล่นไฟก็จะบินมาด้วย แต่ถ้าน่าจะออกเยอะจริงๆก็น่าจะเดือนเมษาเดือนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้แค่ไหนเดี๋ยวจะได้เยอะๆเดี๋ยวจะมาคั่วให้ดูนะคะเพื่อนขอบคุณนะคะที่รับชม Danke vielmals fürs Zuschauen. Bis nächste Mal. Bitte subscribe and share, uh, subscribe, like and share. Thank you. Danke schön. บ๊ายบายนะคะเพื่อน.